นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับพี่น้องครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ทาง Channel เด็กหนองทองหลางครับวันนี้พามาเบิ่งการรื้อเกียร์ครับ
งุมสาวกลางสาว
งุ่มๆ <laughs> บ่เคยรื้อเนาะแต่ก็จะรื้อนะครับ ถอดเอาแบบได้ก็ประกอบแบบนั้นแล้วเนาะ <laughs> แต่นี่ยกออกจากตัวรถแล้วครับ ยกเกียร์ออกจากตัวรถกำลังถอดประกอบครับขั้นตอนแรกเลย แต่ถอดปั๊มตัวเดินออกแล้วญี่ปุ่น เดี๋ยวนี้กำลังรื้อเกียร์นะครับ เบิ่งภายใน ยัดถอดประกับบีก่อนนอนหกตัวนี่ หาหกตัว
ตัวหน่อยดิ
เดี๋ยวที่ตั้งกล้องไว้ได้ครับ เบิ่งบรรยากาศการถอด
ตัวหน่อยนี่ก็แม่นเนาะ
บ่ตัวหน่อยมันอันนี้ ตัวหนึ่งมันยึดประกับหากันบ่เป็นสองอันเด้ตัวหน่อยบ่ถอดดอก คือดอยค่อยก่อนป๊อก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 
โอ้ยถอด ถอดเอง ตีนขึ้นแน่นดิ
กาวเนาะถ้า
อยากเอาเลย ไม่มีบายต่อตอนเราตัวเจ้าบ้านน่ะเป็นอันนี้เป็นบานี่ เย็นดีดีใจเลย ครับขยับขยับขึ้น
ชุดผ้าเบรก เอาอันถอดออกมาจากในหันเด้ผ้าเบรกยังยังอยู่เด่น
อืมบ่แม่น
อืมแม่นเนาะอยู่เด้ผ้าเบรก
มันเอาขึ้นบ่ได้
บ่หรือเอาถอดตัวนี้ก่อนนี่ งานยากก็ได้ครับนี่ <laughs> ปิ้นล็อก มันสิบ่ดีดบ่ แนวกดยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ครับแนวกด มันเป็นสปริงนะครับ กดเวลาเราเลี้ยวตัวนี้ เฟืองขับเลี้ยวกับตัวนี้ล่ะ
ตัวทางจังซี่วะ
ตัวทางตัวนี้ดีเราบ่มีนะ จะได้ตัดต่อหลายอันครับอยู่นี่ ตัดเอาหมองอันนี้มัน
เป็นไดอยู่นะ โอ้โหเหรียญห้องบนลัง
มาต่อเลยครับ อันน็อตยึดอ้อมข้างด้านข้างนี่ออกให้เบิดนะครับแล้วก็เปิดฝาขึ้นเลย ขั้นตอนต่อมา อาจจะแน่นนะครับมีกาวมีประเก็น แบบน็อตไล่ไปเบิดเลยครับนี่
ดังมันก็แตก
อ้อมอ้อม อ้อมเกียร์เลยพาเครื่องเลยครับ ออกบ่ล่ะ
ยังงัดอยู่
เนี่ยออกมาเบิดเลย มันออกนำกันตัวนี้ตัวเตเหลียว โอ้ยังเฮียอยู่ นี่ครับทำการยกฝาขึ้นเลย ยกออกไปเลยเลยครับแล้วก็เป็นชุดตามที่เห็นเลย เบิ่งชุดเฟืองด้านในครับ นี่แหละครับตัวผ้าเลี้ยวลั่น เลี้ยวระดัง นี่ครับเวลา เกิดแห้งอัดนะครับเวลาเขาเลี้ยวตัวนี้มันสิลูบขึ้นนะครับมันสิดีดขึ้นมานี่ดีดปุ๊บก็สิลงใหม่นี่ครับหูมันอันนี้ หูมันลูบไปละมันบ่มีเหลี่ยม กล่องบ่โฟกัสเลย
อีกครั้ง
นี่นี่ครับด้านข้างนี่
ยามเลี้ยวมันสิลั่น
เออถอดไปเฮ็ดตัวนี้เขาลงกึ่งเลย
แล้วขึ้นบีบปัก ลงไหม
จุดเกียร์ขับเคลื่อนยังดีๆเนาะ บ่มีตาหมดเด้อต้องรื้อเบิ่งก่อนครับ